สวัสดีครับมาดูผลของฮั่งเส็งนะครับของวันพุธนะครับวันที่ สิบหก นะครับ ฮั่งเส็งนี่จะเป็น สอง ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ เลขวันพุธคือเลข หกสาม นะครับ คำว่าขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ หกสาม บวก ยี่สิบสี่ ได้ แปดสิบเจ็ด นะครับ หกสาม ลบ ยี่สิบสี่ ได้ สามสิบเก้า นะครับ คือกดตั้งแต่ สามเก้าสี่ศูนย์ ไล่ไปจนถึง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ไล่ไปถึง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ แต่ตัดกี่ตัวตัวสองตัวหรืออะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่อย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ ต้องย้ำว่าอย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ ก็ห้างถูกรอบบ่ายนะครับ ห้างบ่ายเช้าหลุดนะครับ มาถูกรอบบ่ายรอบบ่ายสองบนแปดสี่นะครับ ก็คือถ้าเช้าหลุดก็ให้เบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ก็คือถูกรอบบ่ายไปนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ